สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับผม ก็พบกับเราอีกแล้วนะครับผม ที่ช่องพลาย เลิศลักษณ์นะครับ ก็วันนี้น้องอุ้มบุญก็มาเล่นกับพี่เลิศแล้ววันนี้ นี่อุ้มบุญมาเล่นกับพี่เลิศครับวันนี้ นี่วันนี้ ไม่มีที่ไปครับมาเล่นกับพี่เลิศ ชวนกันกินต้นกล้วยครับต้นกล้วยเขาพี่บัวเอามาฝากนะครับผม
ห้องบ่ได้ห้องไว้ ห้องห่างบ่ดีกลับวัดบ่เก่งจานเอ้ย ไป ทางเดียวเจ้าใครอยู่ บอกทาง บอกไป รอบออกไป
นี่
ไปเที่ยวสองเที่ยวเลยนี่ตั้งมันกวน กวนต่อยได้เลย
อุ้มบุญทำไมหันตูดให้ลูก ดูครับดูเลิศรัก กินไปกินมาจะหลับครับ อร่อย กล้วยอร่อยครับกล้วย ดูครับดู นี่ ไหนพี่เลิศขอกินหน่อยหนูขอกินด้วยหน่อย แกะให้หนูหน่อย ปอกเปลือกให้หนูหน่อยค่ะ เย่ไม่ปอกให้ปอกเองก็ได้ ยี่ นี่ปอกเองเลยนี่วิธีปอกหนูนี่ นี่ได้กินเลย วิธีปอกของอุ้มบุญครับ <laughs> อร่อย อร่อยครับอร่อย หนุ่มสาว วันนี้สาวมาหาหนุ่มครับ หนุ่มน้ำหอม นี่ครับดู วันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผมยังมีลมอยู่นะครับ อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่ายังมี ลมพัดมาอยู่นะครับผม อะไรจ๊ะ
อ๋อไปหานี่ลำไอ้ ไปหานี่ลำไส้
ดูวิธีปอกนะครับหนึ่งโอ้ เออ อร่อย เออ เออ บุญ สาวพุงออก ผู้บ่าวก็พุงออก อยู่ดีกินดีครับนี่ ต้นกล้วยนี่ของ เป็นอาหารที่ บรรเทา ความ ร้อนในท้องนะครับ
ตังมันไปกินเงินเนี่ยมันเล่นกินน้ำ
หน้าร้อนก็จะให้ น้องๆได้กินกล้วยนะครับผมเพื่อจะได้ เพิ่มความเย็นในท้องนะครับ ถ้าเป็นกล้วยขาวน้องจะ กินแบบไม่เหลือเลยนะครับผมจะกินหมดเลยนะครับ แต่ถ้ากล้วยส้มนี่ก็ น้องก็จะกินแต่แกนด้านในครับผมแกนด้านในตรงที่เลิศลักษณ์ถือนะครับ น้องจะกินแค่ตรงนั้นนะครับผม กินด้วย แอบจีบกันด้วย หนุ่มรอครับเลิศลักษณ์ ลูกพุงออกแล้ว สาวก็พุงออก เออ บุญกินกล้วยดีมากเลยครับผม ดูครับดูดูดู เดี๋ยวเขาทำอะไรกันดูดู <laughs> แกล้งพี่เลิศอีกแล้วครับอุ้มบุญแกล้งพี่เลิศอีกแล้ว แกล้งพี่เลิศอีกแล้วครับ อุ้มบุญนี่แกล้งพี่เลิศอีกแล้วไปแล้วครับไปแล้ว ชวนกันไปไหนครับนั่น ดูดูดูครับ ดูชายเลิศ ดูเลิศลักษณ์ครับ ดูเลิศลักษณ์ ดูเลิศลักษณ์ครับ หยอกกันครับ ก็หยอกกัน แกล้งกันครับ เออ <laughs> ใจเย็นลูก ใจเย็น <laughs> ขาที่ห้าออกเลยครับ <laughs> ขาที่ห้าออกแล้ว ดูดูครับดู บุญก็ยืนกินอยู่นะครับผม นี่ อร่อยครับ นานๆทีจะได้กินกล้วยแบบนี้นะครับ เออ เลิศไปแกล้งหยังน้องลูก เลิศ อย่าไปแกล้งน้องลูก อย่าไปแกล้งน้อง เอ้า <laughs> ลงมา อย่าไปแกล้งน้องอย่างลูก ลงมา เออ ไปหยอกกันยังไง วิชาแก้มป่อง ดูแก้มครับ ดูแก้ม ดูแก้มครับ ดูแก้ม เอ๊ะ โอ้ เจอทางตี หนุ่มบ่าวสาวบ้าน ว่าผู้สาวครับ นี่ กอดคอตีเขา <laughs> เอ้า อย่าไปแกล้งน้องอย่างสั้น เลิศ เลิศ ไม่เอา ไม่เอาลูก ไม่เอา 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 โชว์ของกันเนี่ย ถอยเด้อ ถอย ถอยไป ถอยอีก เมื่อกี้โชว์พันกันครับผม เอ้า นี่สาวมาหาครับ สาวแก้มตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย ก็ฝาก FC นะครับผมกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะครับผม ก็เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ